วันนี้เรามาดูของใช้ที่โรงเรียน มีผ้ากันเปื้อนใช้ตอนทานอาหาร แก้วน้ำต้องวางคู่กับจาน ทานเสร็จแล้วเก็บจานไปคืนคุณครู
มีแปรงสีฟันใช้รักษาช่องปาก อาบน้ำให้สะอาดแล้วใช้ผ้าเช็ดตัว ใส่ชุดติดกระดุมไปเอาที่นอน เตรียมตัวพักผ่อนนอนหลับฝันดี
ค่ะเด็กๆสำหรับในสัปดาห์นี้เด็กๆนะคะได้เรียนรู้ในหน่วยที่สองเกี่ยวกับสิ่งของเครื่องใช้กันใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ยว่าสิ่งของเครื่องใช้นะคะแบ่งออกเป็นกี่ประเภทกันเอ่ย ถ้าเด็กๆนะคะยังจำไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ Teacher พึ่งค่ะจะมาพาเด็กๆนะคะทบทวนเกี่ยวกับประเภทของสิ่งของเครื่องใช้กันนะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเราไปทบทวนกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆสำหรับประเภทของของใช้นะคะจะแบ่งด้วยกันออกเป็นนะคะสองประเภทนั่นเองค่ะเด็กๆเรามาทบทวนกันนะคะว่ามีประเภทอะไรกันบ้างนะคะมาดูกันเลยค่ะ มาที่ลำดับแรกนะคะเด็กๆจะเป็นในส่วนของของใช้ส่วนตัวค่ะของใช้ส่วนตัวจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะเด็กๆเด็กๆยังตอบ Teacher พึ่งได้ไหมเอ่ยซึ่งของใช้ส่วนตัวนะคะเด็กๆนะคะจะไม่สามารถนะคะใช้ร่วมกับผู้อื่นได้นะคะมาดูกันสิคะว่ามีอะไรบ้างนะคะมาดูกันเลยค่ะก็จะประกอบไปด้วยนะคะเด็กๆหนึ่งค่ะผ้าเช็ดหน้าค่ะเด็กๆสองแปรง สามแก้วน้ำ สี่ผ้าเช็ดตัว ห้า หวี หก แมส และตัวอย่างลำดับสุดท้ายนะคะเด็กๆนั่นก็คือนะคะกระเป๋าหนังสือจะประกอบไปด้วยสีหรือว่าสมุดแล้วก็ดินสอของเด็กๆนะคะซึ่งของใช้เหล่านี้นะคะจะเป็นของใช้ส่วนตัวซึ่งเด็กๆนะคะไม่สามารถใช้ร่วมกับผู้อื่นได้นั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ประเภทที่สองนะคะเด็กๆนั่นก็คือของใช้ส่วนรวมนะคะเด็กๆในของใช้ส่วนรวมนะคะก็จะหมายถึงของใช้ที่เด็กๆนะคะสามารถใช้ร่วมกับผู้อื่นได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นสบู่แอลกอฮอล์หรือว่านาฬิกาไว้บอกเวลานะคะ สบู่เด็กๆก็จะเจอในห้องน้ำใช่ไหมคะ ส่วนแอลกอฮอล์นะคะ ก็จะอยู่ทุกๆสถานที่ในโรงเรียนเลยใช่ไหมคะเด็กๆ และต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะเก้าอี้นะคะ ซึ่งจะอยู่ในไหนคะเด็กๆ ซึ่งจะอยู่ภายในห้องเรียนของเด็กๆนั่นเองใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีในส่วนของถังขยะ แล้วก็ไม้กวาด ชั้นวางรองเท้า และสิ่งสุดท้ายนะคะเด็กๆนั่นก็คือลูกบอลประเภทต่างๆนะคะ เด็กๆ ลูกบอลประเภทต่างๆนะคะ ก็จะมีไว้ให้เด็กๆได้เล่นกันใช่ไหมคะ ซึ่งสิ่งของเหล่านี้ทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นสิ่งของเครื่องใช้ส่วนรวมนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Teacher พึ่งค่ะ ก็มีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ มาให้เด็กๆได้ลองประดิษฐ์กันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูวัสดุอุปกรณ์ในการประดิษฐ์กันก่อนเลยค่ะสำหรับการประดิษฐ์กล่องนมพูดได้ในวันนี้นะคะ อุปกรณ์จะมีดังนี้ค่ะ มีกระดาษ เอ สี่ คัตเตอร์ ปากกาเมจิก กล่องนม กรรไกร กาวสองหน้า สี แล้วก็ดินสอค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆนะคะ เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ นำกล่องนมนะคะ มาตัดครึ่ง โดยเหลือด้านหลังไว้นะคะ เด็กๆ ซึ่งในขั้นตอนนี้นะคะ ต้องขอรบกวนผู้ปกครองนะคะ ทำให้น้องนะคะ เนื่องด้วยเราต้องใช้คัตเตอร์ในการตัดนะคะ ซึ่งจะเป็นอันตรายกับเด็กๆนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ วาดภาพการ์ตูนหรือภาพสัตว์นะคะ ตามจินตนาการนะคะ ลงบนกระดาษ เอ สี่ ได้เลยค่ะเด็กๆและหลังจากที่เด็กๆวาดเสร็จนะคะ ในขั้นตอนที่สามค่ะ เราจะมาตัดรูปภาพนะคะ แล้วระบายสีตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยค่ะและหลังจากที่เด็กๆนะคะ ระบายสีหน้าสัตว์เรียบร้อยแล้วนะคะ ในขั้นตอนที่สี่ค่ะ นำกล่องนมนะคะ มาติดกาวสองหน้านะคะ บริเวณด้านบนและด้านล่างของกล่องนะคะ เด็กๆ เพื่อที่เรานะคะจะนำภาพสัตว์มาติดบริเวณที่เราติดกาวไว้ค่ะหลังจากที่เด็กติดกาวสองหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ นำรูปภาพนะคะที่เตรียมไว้มาตัดครึ่ง ส่วนหน้าและส่วนปากนะคะ ออกจากกันค่ะเด็กๆ และเมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆนะคะ แกะเทปกาวสองหน้านะคะ ออกนะคะ เมื่อแกะเทปกาวสองหน้าออกแล้วนะคะ ให้นำภาพส่วนหัวนะคะ ติดด้านบน และนำภาพส่วนปากนะคะ ติดด้านล่างค่ะเด็กๆ และเมื่อเด็กๆติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กล่องนมในหน้าพี่วัวนะคะ ก็สามารถขยับปากได้แล้วค่ะ เด็กๆนะคะ สามารถตกแต่งด้านในได้อีกนะคะ โดยการตัดกระดาษเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วระบายสีนะคะ หลังจากนั้นก็นำมาติดเป็นบริเวณช่องปากของพี่วัวได้เลยค่ะ และผลงานการประดิษฐ์กล่องนมพูดได้เป็นหน้าพี่วัวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ
เป็นอย่างไรคะเด็กๆ เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้กิจกรรมของ teacher พึ่งไปแล้วนะคะ ในส่วนของผลงานค่ะ teacher พึ่งนะคะ ต้องขอรบกวนผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปผลงานของเด็กๆนะคะ ส่งกลับมา teacher พึ่งดูบ้างนะคะสำหรับวันนี้ teacher พึ่งต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ